สวัสดีครับ birthday นะครับ birthday ย้อนหลังนะครับ คุณแม่กุลด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่กุลมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับ ขอให้ท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
จากช่องอะไรคะ
จากช่องพ่อพลายทองคูณครับ
สวัสดีค่ะอ่ะน้องไอตาออมทอง
ครับผมควานเอกนะครับ ผมจากช่องไอ้เต้าออมทองนะครับ ก็ Happy Birthday ย้อนหลังคุณแม่คุณนะครับ ผมก็ขอให้คุณแม่นะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ ผมปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้บุญบารมีของน้องช้างนะครับ ผมปกปักรักษาคุณแม่นะครับขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อยู่ปกปักรักษาแบบเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้องช้างแบบนี้ไปนานๆนะครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะครูประจำช้างปกป้องรักษาคุณแม่กุลนันท์ฤทธิ์ทองพร้อมทั้งครอบครัว พวกเราก็เป็นช่องช้างเล็กๆ ไม่มีอะไรจะมอบให้มีเค้กก้อนหนึ่งอวยพรให้ท่านนะคะ ขอให้มีนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาหาคุณแม่นะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you. คุณแม่กุลนันท์ค่ะ
ครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มาให้คุณแม่คุณก่อนค่ะอ่ะมาในของเราสุดหล่อ
ครับขอให้คุณแม่มีความสุข แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม พ่อควานดาวทองนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ